มา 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 ป๊าด พี่น้อง ขอแชร์รัวๆ ขอแชร์รัวๆ ป๊าด พุ้นน่ะ ปลาสดและงาม เฮ้ย สวยมาก
สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้องๆ
สวัสดียามบ่าย
แม่นจ้ะ ยามบ่ายๆ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปยามโต่งรอบบ่ายเนาะบ่าวเคนเนาะ
ครับผม
นี่ ปลามื้อเช้านี่ขายเบิดแล้วจ้ะ
ขายหมดแล้ว
แบ่งให้น้องกินนำเด้อ พี่น้องถามมาว่า สาวติ๊กแบ่งให้สาวต๊อกกินนำแน่ แบ่งแล้วจ้ะ แล้วก็ให้สาวต๊อกเอาไปขายให้พร้อม
ครับ
ถ้าไผไปเบิ่งคลิปสาวต๊อกก็สิเห็นเนาะ
แม่น
นี่ ผลงานของวันนี้ ได้ 600 กว่าบาทจ้ะ ปลามื้อเช้านี่
แบ่งให้สาวต๊อกแล้วนำแล้วเด้อครับ
แม่นจ้ะ ในคลิปสิเห็นอยู่ดอก ถ้าพี่น้องได้ไปเบิ่งในคลิปของสาวต๊อกค่ะ สาวต๊อกแบ่งเอาไปกินแล้ว แล้วก็เอาไปขายให้ เพิ่นว่า เออ พอดีแหละ สาวต๊อกเอาไปขาย เพิ่นก็สิได้คอนเทนต์ขายนำ เพิ่นว่า
แม่น
แล้วก็ได้ปลาไปกินนำ สาวติ๊กก็มีอยู่ปลาน้อยน้อยนึงที่สาวติ๊กยังบ่ได้เฮ็ดไว้ ก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ สาวติ๊กคั่นไว้เฮ็ดปลาแดก แต่ว่าบ่ายนี่เฮาสิพาพี่น้องไปยามอีกเนาะบ่าวเคน
ครับ เพราะว่าแดดสะแลแบบนี้ ปลาน้อย ปลาซิว มันสิลง
ออเดอร์ยังเพียบเลย เพิ่นสั่งไว้
เราต้องไปเบิ่งก่อนจักสิหมานบ่หมานบ่รู้
จ้า
จะต้องไปลุ้นกันครับ
เพราะว่าเป็นหยัง ปลาแดกสาวติ๊กหาได้หลายแล้ว เขาได้ ใช่ บัดนี้จ้ะ เหลือกินก็แบ่งขาย คือพี่น้องบอกหั่นแหละเนาะ นั่นแหละ แบ่งน้องกินแน่ แบ่งขายแน่จ้ะ
ในหมู่บ้านเนาะ ไปลุ้นกันครับ สิหมานหรือบ่หมาน ไป
ไปพี่น้องมาลุ้นกัน มาถึงโต่งแล้วจ้ะ บ่าวเคนว่าหลายขนาดเลย
หลายขนาดเลย
น่ะ
โอ้ ที่โต
น่ะ ลุ้นบ่าวเคนว่าปาติโตเลย มา มา เดี๋ยวสาวติ๊กไปถ่ายใกล้ๆให้เบิ่งจ้ะ พี่น้องจ๋า เบิ่งนี่ ปลาเด้อนี่เด้อ พุ้นนะ ปลาจนดำพุ้น โอ้ พุ้น บ่าวเคนเอามาชักแถวขึ้นไปฮอดพุ้น แม่พุ้น ปลา รอบบ่ายเด้อจ้ะนี่ ปลาน้อย ปลาซิวลง ปลา พี่น้องจนดำ นี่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 
ต้องรัดทางทางนั้นไว้นะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสาวติ๊กถ่ายซูมให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อน เดี๋ยวกล้องสาวติ๊กแนมบ่เห็น ซูมเลย โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง เดี๋ยว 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 เต็มเลย เนี่ย พุ้นนะ โอ้ย จนดำเลยพุ้นนะ ป๊าด พุ้นนี่ นี่ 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 แม่นมาเลยจนฮอดท้ายโต่งพุ้นจ้ะพุ้น มันเป็นฟองๆ มันแนมยาก เอ๊ะ เดี๋ยวสาวติ๊กยกตรงนี้ลัดเด้อบ่าวเคนเด้อ
ใช่ ใช่
แล้วบ่าวเคนก็ยกจากข้างบนมาบัดนี้ เคนไปยกไล่มาจากข้างบนจ้ะ สาวติ๊กหันมายกอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงกลาง ตรงท้ายที่มีเทา มีอันนี้หาไว้เอาทีหลังจ้ะปู่ เอานี่ก่อน เอามารวมฝั่งเดียวบ่าวเคน โอ้ย นี่ มันเป็นสองฝั่ง
เดี๋ยว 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 ไปใกล้ๆ ก่อน
ป๊าด พี่น้อง สดๆ สดๆ ขอไลค์ขอแชร์รัวๆ จ้า ป๊าด ค่อยๆ ค่อยๆ เอาน้ำใส่ อย่าให้มันตาย เอาไปขายอีก มีออเดอร์ปลาซิวรอแล้วจ้ะ เฮ็ดปลาแดกพอแล้ว กินก็บ่หวาดบ่ไหวแล้ว รุ่นนี้ต้องเอาไปแลกหมูแล้วเนาะ บ่าวเคนเนาะ
แลก
โอ้โห กำบักใหญ่ มา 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 ป๊าด พี่น้อง ขอแชร์รัวๆ ขอแชร์รัวๆ ป๊าด พุ้นน่ะ ปลาสดและงาม ใส่น้ำนำแน่ เออ ช่วงกลางวันมีแดดแบบนี้ปลาซิวมันอยากลง เอ้ย ต้อยเลย
ต้องเลือกยาก
ค่อยๆ ตัก ค่อยๆ ตัก นั่นแหละ บ่อยากให้ปลาช้ำ เฮ้ย สวยมาก พี่น้องว่าอยากอยู่ใกล้เด้ สาวติ๊กก็ยังให้พี่น้อง FC สาวติ๊กอยู่ใกล้ๆ จ้ะ
ก็ดีนี่แล้ว
ผู้ใดเป็น FC บ่ให้ซื้อเลย มาเอาโลด
อยากได้ปลากระดี่ไปปล่อยนาพอดีเลย
จ้า ถ้ามันบ่ตายเอาไปปล่อย นั่นแหละ ใส่น้ำไปนั่นแหละ แล้วค่อยเท ให้มันตาย นาบ้านก็อย่าลงขนาด
แต่นาบ้านน่ะ มันอยากตาย
มันสั่นเนาะ
มันสั่น
โต่งมันสั่น
โอ้ เอาลงน้ำจังเลยครับ
ได้ เป็นหยังดอก
โอเค ปล่อยไปเลย
ไปเลย อ่ะ เอาขึ้นไปไว้ก่อน มาเบิ่งดู เบิ่งใกล้ๆ ดู นี่
น้ำเดือดปุดๆ เลย
เอาขึ้นไปไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์อันนี้ ที่อยู่ท้ายโต่งนี้จ้ะ แล้วค่อยตักเอาอันนี้ก็ได้ ถ้าเทาแฮงเฮากะ บ่าวเคนบอกตั้งไว้นี่บอก ตัวที่มันเป็นเทาแฮงเฮาแยกอีกถังนึงเลย มาดู มันแล่นขึ้นเทิงยังเลย ตัวนี้ ตัวใดแล่นขึ้นเทิงเฮากะ ค่อยๆ ตักเอาใหม่เลย นี่จ้ะ
เทาหลายอีหลี
นี่ ดูดิ มันแล่นขึ้นมาเทิงอีกเลย
โอ้ ไทยดิ
แล่นขึ้นไป แล่นขึ้นไป นี่ดิ บ่าวเคน มันแล่นขึ้นไป
โอ้ กวนมันซะก่อนนะ กวนเนาะ เทานี่
เทาก็ได้โพดอีหลี เลือกคาน้ำเลยเทา โอ้ย ตัวตายก็มี ตัวตายนี่แหละสิเอาไปอันนั้นค่ะ เอาเมือแบบแยกอีกถังหนึ่งมาเลือกเอา ระหว่างนี้เฮาสิตักเทาใส่ถังหนึ่งแล้วก็ให้ปลามันแล่นขึ้นเทิงอีกเนาะ บ่าวเคนเนาะ นี่เด้ นี่เด้
เฮากวนเพิ่น เพิ่นก็สิแล่นขึ้นมาเรื่อย
ๆ แม่นจ้ะ เฮาจะได้ตักเอาแบบบ่มีเทา บ่มีขี้เหงื่อจ้ะ ลงใหม่เรื่อยๆ เด้นี่ พี่น้องว่ามันมาแต่ไสสาวติ๊ก มันคือบ่เบิดจักเทื่อ มาหลายรอบก็ได้หลายรอบตลอด จักแล้วพี่น้อง <laughs> ปลาเนาะ มันมาได้ทุกทิศทุกทางเนาะ บ่าวเคนเนาะ ข้างบน ข้างบน ข้างบนนี่กะ มันมีนาอีกตั้งหลายจ้ะ ฟากนาสาวติ๊กไปเนี่ยมันมีนาอีกกว้าง มาจากนาคนอื่นหั่นแหละเนาะ บ่าวเคนเนาะ อาจสิมีวิธีมาของเพิ่นหั่นแหละ แนวปลา ฮะ
แยกไว้เนาะ จ้ะ แยกจังใด หรือว่าคัดเลย
แยกเลย
แยกเลยเนาะ
เอาใส่มันเลย เออ นั่นแหละ เอาใส่ไปโลด ถ้าบ่นั่นก็เอาไปเป็นอาหารปลาเฮา
ก็เสียเวลาเนาะ
แม่นจ้ะ หน้าบ้านรอเฮาอยู่ได้นี่เด้
โอ้ มันสิตาย
แม่น สดๆ กลัวมันยังสดนี่ค่ะ
มันยังสดเนี่ย
เอาไปขายมันก็น่าซื้อเนาะ มันสด ปลาซิว ฟังซื้อโลด
เฮากวนแบบนี้ มันออกจากเทาได้เด้ เทาบ่ทับเพิ่น
แม่นจ้ะ นิดหน่อยก็อย่ามันบ่าวเคน เออ อ่ะ เดี๋ยวให้บ่าวเคนเคลียร์เรื่องเทาก่อน เดี๋ยวมาตักชุดนี้จ้ะ นี่ ยังมาใหม่เรื่อยๆ อยู่ เห็นไหมพี่น้อง เต็มเลย พุ่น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  ดำมาอีกแล้วพุ่นนะ แถบนั้นน่ะ แม่นเลยนะ
ปลาอะไร ปลาช่อนอีกแล้ว
ช่อน พุ่นน่ะ แป๊บเดียวนึง มาเป็นอีกอันนั้นเลย เป็นตะกร้าอีกเลย ตะกร้าตักปลาเฮานี่ โอ้ ปลากำลังลงอีหลี บ่าวเคนจะได้แต่ปลากระเดิดนี่แหละ บ่าวเคน เอาไปปล่อยสระ
ครับ ติดตรงกัน เนาะ
แป๊บเดียวหนึ่งว่ะ อ่ะ ปล่อยแบบนี้ เทากับแป๊บเดียวของเขียวมาอีกเลย เต็มถังจ้า โอ้ หลายคัก มายามใดก็ได้กลางเว็นปลาซิว ตอนกลางคืนเป็นพวกปลาดุกปลาไหลลง
ปลาดุก ปลาช่อน ปลาไหลเลย
แม่น ไป บัดนี้เดี๋ยวไปหน้าบ้านเนาะ บ่าวเคนเนาะ
ไปเล่นหน้าบ้านกันครับ
อันนี้มีแต่เถ้าจ้ะ เอาเมือ
เลือกเป็นอาหารปลา
กลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้อง กลับมาถึงบ้านฝนตกจ้ะ ปลานะ สดๆ อยู่เลย ตอนนี้กำลังโทรตามสาวต๊อกมาเอาไปขาย อันนั้นเนาะแผนกขาย อันนั้นเลือกขาย สาวติ๊กแผนกหา นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ให้สาวต๊อกเอาไปขายที่ได้จักบาท ปลาซิวนี่ค่ะ ที่แน่ๆ สาวติ๊กหั้นทำพอกินจ้ะ ทำพอกิน นี่คือให้หลาย ขายถูกบ่เป็น ขายเนี่ยจะขายแบบว่า ก็ขายแพงบ่เป็น ขายถูกบ่เป็นว่าซั่น นี่จ้ะ สดๆ ปลาจ่อมเนาะพี่น้องเนาะ สาวติ๊กค่ะ โอ้ย เอ็ดไว้หลายแล้ว ไว้ได้พอได้กินแล้วจ้ะ แบ่งให้ลูกค้ากินบ้าง นี่ใช้คำว่าลูกค้าไปนะ อ่ะ เดี๋ยวจะไปยามหน้าบ้านจ้ะบัดนี้ ย่านลงเต็มหนึ่งคือกัน ตอนบ่าวเคนไปธุระจ้ะนี่ น้องอันดาเลิกเรียนมื้อนี้ พอไปรับลูกจ้ะ สอบ รถรับส่งยังบ่ถึงเวลา แต่น้องอันดาเลิกก่อน ก็เลยโทรตามพ่อให้ไปรับ ก็เลยยังบ่ได้ลงไปยามหน้าบ้านเฮาต่อนี่ นะคะ ฟ้าวให้สาวต๊อกเอาไปขายก่อนที่มันสิบ่สด นี่ตักสดๆ มาฮอดเฮือน เห็นบ่นี่ ตายไปแล้วแป๊บเดียว เมื่อยถ่าบ่าวเคนแล้ว บ่าวเคนไปธุระยังบ่มาจ้ะ ติ๊กลงมาก่อน ว้าย มันมีงู สาวติ๊กสิตักแนวใดบัดนี้ อุตส่าห์ว่าสิมาตักผู้เดียวรอบ่าวเคน บัดมีงูหัว จักโตงู ป๊าด สองโต โตบักใหญ่พี่น้อง เห็นบ่ ป๊าด คือบ่หมานแท้ล่ะ พุ้นน่ะ ตัวเท่าแขนนี่ สองโต อีกตัวหนึ่งบ่ใหญ่ปานใด แต่ตัวนี้ นี่ นี่ พุ้น มีขโมยด้วย มีขโมยมาขโมยปลาเราด้วยจ้ะ กินเบิดแล้ววะสนี่พวก อันนั้นงูเชือกควาย ปลาติดเอื้อนงูเชือกควาย งูนี่มันก็งูนะ ว่าปลามีหน่อยมีหลายส่ำใดบ่รู้ เห็นแต่งูตอนนี้ สาวว่า ตักปลาถ่าบ่าวเคน แล้วแล้วแบบนี้ ตักบ่ได้แล้วนี่ สองหรือสามแล้วบัดนี้ โอ้ งูเต็มโต่งเฮานึง เอา งานนี้ได้รอบ่าวเคนแล้วจ้ะ บ่กล้าละ เนี่ย พุ้นน่ะ ของโตดีนะ บ่แม่นสาว บ่าวเคนมาแต่ธุระแล้วจ้ะ เอาสวิงตักออกก่อน มันเป็นงูตาเหหรืองูสิงนี่แหละ มันมากินปลาเฮาเบิดแล้วบ่าวเคนเอ้ย งูขโมย เออ ดี ไป ตัวนึง อันนี้งู บ้านสาวติ๊กเอิ้นงูเสือกควาย โอ้ย มันมีปลานำบ่าวเคน อันนี้ให้แนวคีบหั่นหล่นลงไปในน้ำพัด ยังบ่ได้ซื้อมาไว้อีก เออ ได้ละ ได้ละ อย่าหล่นเด้อ มึงอย่าหล่นเด้อ ต้มซั่วเด้ ไปเลย มาเบิ่งปลาบัดนี้ อุ๊ย มีอยู่บ่ น้ำแทบ เฮ็ดปลาแดกบ่ โอ้ย ซิวดอกข้าวลง บ่หลายจ้ะ ก็แสดงว่าได้แต่นาดงหั่นแหละ เอ้า ก็สิหาตะกร้าแต่นั่นบ่เจอ หรือเอาเขิง เอานี่ก็ได้นะเนาะ แต่ปลาเข็งอันนี้ ว่า ตอนนี้ก็กลับเข้ามาแล้วจ้ะ ที่บนบ้านคือเตรียมทำถุงไปเลาะขายละ <laughs> แต่อย่าเบิ่งคลิปตอนขาย ไปเบิ่งช่องสาวต๊อกอีสานบ้านนาเด้อ ตัวน้อยแฮงเอาบ่ได้ เฮาก็ไปเป็นอาหารปลาในบ่อจ้า ปลาเข็ง ที่จริงมันก็มีพี่น้อง ปลาซิวดอกข้าว มันเละเบิดแหละ ปลาซิวนี่มันตัวน้อยแฮง มันโดนน้ำกระแทกอะจ้ะ ได้แต่ปลาเข็ง ปลาซิวบ่ลงหรือลง หากงูกินเบิดแล้วก็บ่แน่ใจ เคนเคลียร์โต่งก่อน
ล่อปลาไว้ซิดเบ็ด
ฮะ
ล่อปลาไว้ซิดเบ็ด
เนาะ
แล้วก็มากิน นี่
แม่นจ้ะ
แต่ก็ปรากฏมา
เออ น้ำแดงมื้อนี้ซิดเบ็ดเนาะบ่าวเคนเนาะ โอ้ย ทำปลานี่ให้พอให้ทันก่อน <laughs> บ่ มันได้อารมณ์อีกแบบนึงเลยเนาะ โอ้ สาวต๊อกก็มาแล้วจ้ะ ทำถุงรออยู่บนบ้านแล้วแหละ เฮ็ดถุงก็เท่าใด เดี๋ยวไปเบิ่งในคลิปสาวต๊อกละกัน หน้าบ้านบ่หลาย บ่ค่อยลง บ่คือนาโคก นาโคกยังลงอยู่เลย ตอนแลงๆ ต้องไปใหม่เนาะ ถ้าบ่ลงเขาก็ต้องไปเคลียร์เทาจ้ะ เพราะว่ามื้อแลงเผื่อฝนตกอีก
ใช่
มันสิแบบว่าเฮ็ดให้มันหลายเกิน อ่ะ บ่าวเคนลาพี่น้องเลยเนาะ
ไป ได้หลายคักครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ
เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อีหยังคลิปหน้านี่
มันมาให้นี่แหละเมื่อกี้นี่